ทำไมต้องมากินในนี้ด้วยล่ะซันชาย ฮะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะมานำพลูด่างนะคะ กับใบชะพลูนะคะ มาลงดิน เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องราวของใบชะพลูนะคะ ใบชะพลูนะคะก็คือตัวนี้นะคะที่หน่องแช่เอาไว้ในขวดโหล ตัวนี้ประมาณ 17 ย่าง 18 วันแล้วนะคะ ที่หน่องแช่นะ 18 วันก็คือ มันมีรากออกมาบ้างแล้วนะคะ รากเนี่ยออกมาแล้ว หลายกิ่งออกมาแล้ว แต่ก็คือบางกิ่งเขาก็ยังไม่ออกเห็นไหมคะ ตัวที่เขามีรากออกมาเนี่ย เราก็จะนำเขา ลงดินว่าง่ายๆ หน่องก็จะใส่กระถางเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราแช่เอาไว้เนี่ย มันอาจจะเปื่อยแล้วก็รากก็จะไม่แข็งแรงนะคะ เราก็จะทยอยนะคะ หน่องก็จะเลือก เนี่ยค่ะ ก็จะมีไม่เยอะ ไม่น่าจะเกิน 5-6 กิ่งนะ เดี๋ยวน้องดูก่อน ก็คือ กิ่งที่รากออกมาเนี่ย เห็นไหมคะ รากเนี่ยกำลังแข็งแรงเลยนะคะ เรามาปลูก เรานำเขามาปลูกเลย ไอ้ตัวที่ยังไม่ขึ้นนะคะ ตัวที่ยังไม่ขึ้นเราก็จะปล่อยไว้ก่อนนะคะ บางกิ่งเนี่ยเขาเริ่มมีปุ่มออกมาแล้วนะคะ เห็นชัดหรือเปล่าเนาะ บางกิ่งเนี่ยเริ่มมีปุ่มออกมาแล้ว แต่รากยังไม่มา ถ้ารากยังไม่มาเราลงดินเนี่ย ทางที่เขาจะ ลำเลียงอาหารเนี่ยมันก็จะไม่มีนะคะ เดี๋ยวน้องดูก่อนมีอีกประมาณ2กิ่ง ก็คือเห็นไหมคะ บางอันก็เพิ่งจะขึ้นนะคะ รากขาวๆเพิ่งจะมา ก็ เราจะทยอยนะคะ ใบชะพลูนะคะ มันจะแตกต่างกับ ตัว พลูด่างค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องพลูด่างกันอะตัวนี้ก็จะมีรากออกมานะคะ มีรากออกมานิดหน่อย เดี๋ยวต้องเอาลงไปเลย เพราะว่าถ้าลงดินเขาก็จะได้สารอาหารนะคะ ก็ได้เท่านี้เองนะคะ ประมาณ4กิ่ง 4กิ่งเท่านั้นนะคะ ทีนี้วิธีการที่เรานำใบชะพลูนะคะ มาชำในน้ำเนี่ย ก็เป็นวิธีการที่ ทำแบบเดียวกับใบพลูด่างนะคะ แต่ว่า เขาอาจจะออกรากเนี่ยค่อนข้างช้ากว่าพลูด่างนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูรากของพลูด่าง รากของพลูด่างเนี่ยออกได้ง่ายแล้วก็ไวนะคะ อ่ะตัวนี้เราได้ละ เราได้แค่4กิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ในกระถาง พลูด่างนะคะเห็นไหมคะ พลูด่างเนี่ยหน่องแช่ประมาณ3สัปดาห์ก็ รากค่อนข้างเยอะนะคะบางอันก็ประมาณเดือนกว่าเพราะว่าหน่องไม่มีเวลาเอามาลงกระถางนะก็คือรอเขารวดเดียวเนี่ยค่ะ เห็นรากของพลูด่างไหมนะคะพลูด่างก็เป็นต้นไม้ที่เรานิยมปลูกในบ้านแล้วเขาช่วยฟอกอากาศเนาะก็ทำให้อากาศในบ้านเป็นอากาศที่ดีนะคะ เนี่ยค่ะพลูด่างก็จะปลูกง่ายนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงดินกันทั้งสองอย่างนะคะทั้งพลูด่างแล้วก็ใบชะพูนะคะใบชะพูเนี่ยอ่ะหน่องให้ดูนะคะ หน่องมีกระถางที่เราลงใบชะพูไว้แล้วนะคะซึ่งเขาก็มีอยู่แค่ประมาณ 5-6 กิ่ง นะเราก็จะเอาตัวเนี้ยเขามาร่วมด้วย4กิ่งที่หน่องทำไว้นะคะ4กิ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราใส่น้ำก่อนน้ำนะคะ น้ำที่หน่องใช้ก็จะเป็นน้ำที่ผสม ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะผงชูรสกับยาชูกำลังนะคะเราจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะ มันจะมีวิตามินช่วยให้มีรากอาหาร ของต้นชะพูนะคะก็คือช่วยเร่งให้มีรากออกได้ไว ก็คือ ทางเลี้ยงอาหารของเขานะคะหน่องก็จะนำเจ้ากิ่งชะพูนะคะใส่ไปในกระถางนี้นะคะ วิธีง่ายๆนะคะก็คือ ใส่น้ำให้ชุ่มก่อน <laughs> น้ำนะต้องถึงนะคะใส่น้ำ เราก็ใส่เจ้ากิ่งชะพูนะคะลงไประวังอย่าให้รากเขาช้ำนะคะหน่องก็คือแทรกเข้าไปก็คือ เขามีรากแล้วเนี่ยรับรองว่ารอดไม่ต้องกลัวนะคะ เขาไม่ตาย ตัวนี้นะคะ กิ่งชะพูนะคะที่เราใส่เข้าไปเนี่ยพอเขามีรากแล้วเนี่ย เราก็ เอามาใส่ รวมกันคือหน่องทยอยใส่ว่าง่ายๆเพราะว่า ถ้าเราแช่ไว้ให้รากเขามาทีเดียวพร้อมกันเนี่ยไอ้เจ้ารากบาง กิ่งที่เขาขึ้นก่อนเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหานะคะเขาอาจจะเปื่อยเน่านะเพราะว่าเราใช้น้ำประปานะคะ มันก็ทยอยเอามาลงดินก่อนนะจะปลอดภัยนะคะ หน่องก็ใส่ตัวนี้กิ่งสุดท้ายกิ่งที่4โอเค ได้ละ เรียบร้อย น้ำนี่ก็ง่ายๆนะคะหน่อ <laughs> งใช้ขวดน้ำโซดานะคะ ขวดโซดานะคะ ก็เจาะรูที่ฝาขวดค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำเราก็ลด ต้นไม้เราได้แบบว่าเบาๆเนาะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูเจ้าต้นพลูด่างนะคะ วิธีที่เวลาหน่องลงต้นพลูด่างหน่องเคยลงไว้ในวิดีโอแล้ว ครั้งหนึ่งก็นานมาแล้วนะคะพลูด่างก็จะใช้กระถางที่ไม่ใหญ่มากพลูด่างจะเลี้ยงง่ายนะคะ เดี๋ยวน้องใส่น้ำไว้ก่อน เราก็ใส่น้ำในดินประมาณครึ่งกระถางนะคะ เดี๋ยวเราจะนำพลูด่าง กำนะคะ เราก็จัดตามที่เราต้องการก็คือกำ กิ่งพลูด่างนะคะ ก็คือจัดให้เขาเป็นพุ่ม นี่นะคะรากเขาเยอะมากพลูด่างเลี้ยงง่ายมากเหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะหัดปลูกต้นไม้นะคะ แนะนำเลยว่าเลี้ยงพลูด่างแล้วจะมีกำลังใจ <laughs> ในการปลูกต้นไม้ หน่องแช่ไว้เนี่ยเวลาพลูด่างกระถางใหญ่ในบ้านเนี่ย เขา แตกกิ่งแตกยอดหน่องก็จะตัดแล้วก็นำเขา แช่ในน้ำในขวดโหลนะคะ ตัวนี้นะคะเราจัดแบบนี้มันก็จะเป็นพุ่มสวยเวลาเราจัดให้เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ มันจะได้พุ่มของตัวกิ่ง พลูด่างก็คือรวมอยู่ในกอเดียวกัน นี่ท่าทางจะได้ประมาณ2กระถางเดี๋ยวต้องดูก่อน เพราะว่า เขาขึ้นแบบว่ากิ่งเขา รากเขาเยอะมาก น่าจะได้ประมาณนี้แหละ เนี่ยค่ะรากเยอะมากเห็นไหม แล้วปลูกง่ายแต่ถ้าที่อเมริกานะคะ <laughs> พลูด่างกระถางนึง20 กว่าเหรียญนะซื้อไม่ไหวอ่ะคือหน่องเคยซื้อมาแล้วแล้วก็พอแล้วเพราะเรารู้ว่ามันเพาะได้ง่ายนะพลูด่างมันเพาะง่ายเกิดง่ายแบบว่าตายยากด้วยนะคะ อ่ะทีนี้หน่องก็ใส่ดิน เราก็ จับเขาไว้ศูนย์กลางเนาะแล้วก็เอาดินลงนะคะ นี่นะคะก็ประมาณพุ่มเท่านี้ถ้าเราอยากจะ เพิ่มอีก ก็ต้องเซตดูว่ากิ่งไหนเหมาะนะคะก็เอาแทรกเข้าไป รากเยอะมากเลยค่ะ รุ่นนี้หน่องปล่อยไว้นานแล้วเราไม่ได้มีเวลาเนอะ ไม่ได้เอาเขามาลงดิน นี่นะคะ ถ้าต้นเล็กๆพลูด่างที่ไม่ใหญ่มากที่หน่องเห็นในKing Super ก็ประมาณ5เหรียญ599ประมาณนี้แต่น้อยมากแบบน้อยอ่ะ คือแบบ เราเพาะเองอ่ะถ้าเราซื้อพลูด่างกระถางใหญ่มาเลยนะเราเพาะเองนะคะ มันจะออก ขยายพันธุ์ได้เยอะถ้าเราทำนะถ้าเราขยายพันธุ์ถ้าเราไม่ขยายมันก็จะเลื้อยทอดยอดไป ตามเขาเรียกว่าอะไรนะ ตามสภาพของมันอะ เพราะว่าพลูด่างมันก็จะโตไว ตายยากด้วยนะคะพลูด่าง พอเราลงกระถางได้สักพักนะคะรากเขาก็จะก่อตัวในกระถาง ถ้า อย่างที่หน่องไปซื้อพลูด่างมานะมันก็จะมี ตัวรากแบบว่าเกาะรอบกระถางอะคือแน่นอะประมาณนั้นนะคะแต่ขายแพงจริงๆที่อเมริกาพลูด่างกระถางหนึ่ง20กว่าเหรียญน่ะ 24.99 หน่องไปดูมาก็แบบ ไม่ซื้อแล้วเดี๋ยวนี้พลูด่างเต็มบ้านเลยขยายแบบ หลายสิบกระถางเลยนะคะ รอบบ้านเลย แต่ชะพูเนี่ยก็เพิ่งมาเริ่มนะคะ จริงๆแล้วชะพูหน่องพยายามที่จะ ตัดกิ่งชำในน้ำหลายรอบแล้วแต่ว่าค่อนข้างที่จะยากเขาขึ้นมันก็ไม่ได้ง่าย มันอาจจะเกี่ยวกับภูมิอากาศด้วยหน่องคิดว่านะมันไม่น่าจะแบบว่า เพาะยากอะแต่ที่นี่มันอากาศมันหนาวไง อะซันชาย ซันชายทำอะไรฮะ ทำไมต้องมากินในนี้ด้วยล่ะซันชาย ฮะ มาเรามาดูต่อ นี่นะคะ พอเราใส่แล้วนะคะ เราก็ดูทรงของเขาว่าเราโอเคหรือยังนะคะ หน่องเลือกวันนี้หน่องเลือกกระถางสีดำมาเพื่อให้เขาตัดกับสีของพลูด่าง เดี๋ยวหน่องจะเพิ่มไปอีกสักกิ่งหนึ่ง เดี๋ยวดูซิ กิ่งนี้แล้วกัน อ่ะ ก็ใส่เข้าไป รากเขาเยอะขนาดเนี้ย รอดแน่นอนนะคะ ไม่มีปัญหา ไม่ต้องกลัวตาย พลูด่างเลี้ยงง่าย ตายยากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวต้องแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ที่เคยลงคลิปพลูด่างไว้นะคะ ในคลิปก่อนนู้นนานมาแล้วเนาะ นี่นะคะ พอเราได้แล้วเนี่ย ได้ที่เราต้องการแล้วเราก็รดน้ำ พลูด่างหน่องรดน้ำประมาณวันเว้นวันนะคะ เขาก็ต้องการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่รำไรเนาะ ไม่แดดจัด เราไว้ในบ้านเนี่ย มันอยู่ได้ ไม่เจอแดดก็อยู่ได้นะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรื่องของพลูด่างกับใบชะพูนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่อยากจะปลูกใบชะพูนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่อเมริกานะคะ ลองดูนะคะใบชะพูถ้าเราซื้อมาใหม่ๆเลยนะคะ ให้ลองตัดกิ่งแช่น้ำนะ ตัดตามข้อเขานะคะ ข้อของใบชะพูนะคะ เราจะต้องตัดตามข้อนะคะ ข้อที่เขาจะมีปุ่มรากนะ ต้องมีปุ่ม แล้วก็แช่น้ำ ก็รอเวลานะคะ เรียบร้อยแล้ว หวังว่าก็ข้อมูลเล็กๆที่หน่องได้อธิบายไปก็จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะเพาะพันธุ์พลูด่างหรือใบชะพูนะคะ ก็ลองไปทำกันนะคะ รับรองว่าไม่มีปัญหานะ โอเค วันนี้หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ